สวัสดีค่ะ พบกับเซลฟ้า TOYOTA KORAT อีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้ามาพร้อมกับ 4 ประตูยกสูง รุ่นรองท็อปค่ะ เป็นรุ่นแบบเดิมๆ และรุ่นแบบแต่ง Tundra เอาใจวัยรุ่นเมกากันค่ะ จะสวยแตกต่างกันขนาดไหนนั้น เรามาชมกันได้เลยค่ะ ลายล้อแม็กโอเอซิสขนาด 18 นิ้วมาพร้อมกับยางคินโตะไคจูค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้างเหล็ก TRD Sport ค่ะ โรลบาร์เหล็กขายาวพร้อมกับสติกเกอร์ Tundra เลยค่ะ พอจะมองเห็นความแตกต่างกันบ้างไหมคะลูกค้า เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายจะเป็นกันชนเหล็กแบบมีไฟพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะมองเห็นความแตกต่างกันบ้างไหมคะสำหรับวันนี้ฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ